เดี๋ยวเข้าเรื่องก่อนลืมแล้วอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวขอดูแป๊บ เอาแว่นไหม อ่านว่าไงวะอาจารย์
ไหนวะ ออกไปไกลๆหน่อยดิ
โอ้ยาวเหมือนกันด้วย โอเคโอ้โห
โอ้โห ก็ถือซะสิ้นเรื่อง
นี่หัวข้อแรกยังไม่ผ่านเลยเนี่ย
เอาจริงเหรอ
ไปเป็น10เลยทันไหมเนี่ย
นานขนาดนั้นแล้วเนี่ย
โอเคโอเค ก็ ที่มาที่ไปของอาจารย์ก็น่าจะเกี่ยวกับพวก ดนตรี ลูกทุ่ง
เล่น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 
แล้วก็
เล่นลีลาศก่อนเล่น
มาเป็นลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ย
เล่นไนท์คลับก่อน
อืม
แล้วก็ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งเราก็ ออกจากการเล่นไนท์คลับแล้วก็ไปทำวงที่เป็นวงสตริง ในยุคที่มันเป็น
อืม
ดิสโก้ ยุควงพลอยวง พวกพี่แจ้พวกอะไรที่แบบช่วงบ้านเราช่วงเดอะพาเลท
แกนเอ็กอะไรเออเดี๋ยวพออ๋อครับครับครับ
แกนเอ็กอะไรอย่างนั้น เราก็ไปทำวง 4-5 ชิ้นเล่นกัน
โอ้
ก็ไปอยู่ใต้
อ่า
ก็เล่นหลายที่ที่ใต้เหมือนกัน
ครับผม
จนทุกคนเข้าใจว่า ผมเนี่ยเป็นคนใต้
อืม เออหน้าเหมือนเลยนะหน้าเหมือนเลย
เพราะว่าอยู่ ภูเก็ตอยู่หาดใหญ่สงขลานราธิวาส สุไหงโกลกยะลาอะไรเงี้ยอยู่ทางใต้ตลอด
ครับ
แล้วจนไม่มีใครจ้าง แล้วก็
อ่าโอเคได้ยังไงทีนี้
จนไม่มีใครจ้างก็เลยเข้ามากรุงเทพ
อืม
แล้วก็ พี่ชายพี่นิดอีกนั่นแหละก็คือเข้ามาก่อน
ครับครับครับ
ตอนที่แยกออกไปพี่นิดไม่ได้ไปด้วย
อ่าอ่าอ่า
พี่นิดเข้ามากรุงเทพก่อน ก็พวกเราก็กลับ มาอยู่ที่กรุงเทพมาอยู่ที่ห้องอัดเสียง ชื่อห้องจตุรงค์สตูดิโออยู่ตรงที่นนทบุรี
อ่า
ตอนนั้นแหละที่รู้สึกว่า ได้เป็นคนทำงานลูกทุ่งแหละ
อ่ามาถือว่าเข้ามาสู่วงการลูกทุ่งในห้องบันทึกเสียง
งานลูกทุ่ง เข้าสู่วงการลูกทุ่งใช่ลูกทุ่ง
เบื้องหลังเป็นเบื้องหลังก่อน
ฮะเป็นเบื้องหลังในห้องอัดลูกทุ่งหมอลำ
ฮะ โอ้เยอะ
กันตรึม
อุ้ย
กันตรึมด้วยกันตรึมด้วยกันตรึมด้วย
กันตือมันยังไงนะยันผมว่าผมคนกรุงเทพไงผมคนกรุงเทพไม่เคยรู้
โอ้ย ห่างไง
ใจเย็น โอเคโอเค
กันตรึมเป็นเพลง
พื้นบ้าน
พื้นบ้านของชาว อีสานใต้
สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอะไรโอเค
เขมรสุรินทร์ใช่อีสานใต้ ใช่เอกลักษณ์ของเขาก็จะมีพวกแบบ ซอ
อ่าทำนองยังไงทำนองไงทำนองประมาณนั้น เ
โอ้ยอย่า
ออ
เดี๋ย
ไม่เลยอะ
วจะเสียเพลงเขา
โอเค โอ้ประสบการณ์ลูกทุ่งก็คือ
สนุกดี
ในช่วงนั้น แต่ผมรู้มาว่ามีอันหนึ่งที่ผมคิดว่า น่าจะเป็นสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจของอาจารย์อันหนึ่งแน่ๆที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟัง
อ๋อ
อ่าเกี่ยวกับเพลงลูกทุ่งเนี่ย
มีอยู่ช่วงหนึ่งในช่วงนั้นช่วง ประมาณปี 53 54อะไรเนี่ยประมาณเนี้ยผมจำไม่ได้ละจำไม่ได้จำปีไม่ได้ เอ้ยไม่ใช่สี่34 35 อะไรประมาณ
3 4 3 5
35 3 5 4 34 35ฮะ <laughs> นี่มันประมาณนั้นประมาณนั้น
ยา อะไรที่เกี่ยวกับอัลไซเมอร์นะมีไหมตอนนี้
มีไหม
ดื่มน้ำดื่มน้ำอาจารย์ดื่มน้ำก่อน
มีแปะกล้วยไหมแปะกล้วย โอ้โห
โอ้โห3 4 3 5เป็น5 4 5 5 3 5 4เลยนะ
ให้เลขให้เลข
ให้เลขเลย
ยังไม่สิ้นเดือนครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงนั้นได้
พศ34 35
ฮะได้ร่วมทำงานกับอาจารย์ประยงชื่นเย็น
โหครูเพลงลูกทุ่งระดับ
อาจารย์ประยงชื่นเย็นจริงๆแล้วทำงานกับแกมาตลอด
ครับ
แต่ว่าเพลงนี้อาจารย์ประยงชื่นเย็นเป็นคนเรียบเรียงดนตรีใหม่ในเวอร์ชั่นที่เป็นของ คุณสุนารีราชสีมาร้อง ชื่อเพลงส้มตำ
โอ้โหนี่แหละครับ
ฮะส้มตำ
จะบอกว่าทำไมถึงจะไม่เป็นเกียรติกับชีวิตเพราะว่าเพลงนี้เป็นพระราชนิพนธ์ของ สมเด็จพระ <laughs> อย่ามองหน้าดิ เป็นพระราชนิพนธ์ของ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ดู เอ้ย โอ้ย
นะครับ ซึ่ง จริงๆคนจะรู้จักเพลงนี้เนี่ยจริงๆเพลงนี้นานแล้วแต่ว่าช่วงที่คนรู้จักเพราะว่าพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยเอามาร้องในงาน
กึ่งสวัสดิ์สวัสดิ์ลูกทุ่ง
กึ่งศตวรรษลูกทุ่งไทยเมื่อปี 2534 นั่นแหละ
ฮะ
นะครับแต่ว่าการนำมาอัดแผ่น เป็นบันทึกเสียงเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยก็โดย
คุณสุนารีเป็นคนร้อง
มีของคุณสุนารีซึ่งเวอร์ชันที่คุณสุนารีร้องเนี่ย
ใช่ เป็นคือเวอร์ชันในสตูดิโอ
อาจารย์เล็ก ในสตูดิโอแล้วก็อาจารย์เล็กเป็นคน ทำเพลงนี้เป็นคนจัดการเพลงนี้ตีกลอง
เป็นคน มีส่วน ได้
เรียบเรียงคำนู้นคำนี้
ช่วยกันทำในเพลงนี้ด้วยแต่ว่า
ถือเป็นเกียรติ
พี่พึ่งเนี่ยร้องในกึ่งศตวรรษ
ซึ่งก็ แต่เราจะคัดเด็ดๆด้วยกันเพราะชีวิตอาจารย์นี่มีทีเด็ดเยอะมากนะครับ
ไม่เยอะขนาดนั้นหรอกแหม
แบ่งบ้าง
อย่าพูดไป
อ้าวแว่นต้องมาแล้วกู
มันเริ่มเกลียดแล้วเนี่ย เป็นอะไรนี่ อยู่คนเดียวเนี่ย อ๋อ
เอามาใกล้ๆก็ได้นี่หว่า มันจำไม่ได้อาจารย์ผมเป็นพิธีกรจำเป็นไงไม่ได้เป็นมืออาชีพ
อ๋อ
ไม่ได้เหมือน
ที่หลังเชิญมืออาชีพมาสิ
ได้เลยชีพหายแล้วกู
ไม่ใช่
อันนี้ครับลุกดี
อาจารย์
แหมที่เห็นแบบอยู่กับไอ้ยุ่นอยู่กับ ไอ้ต่อแหมไหลลื่นไหลน่าดูเลย
อันนั้นมันมีเขาเรียกว่าตลกรับประทานกันหลายคน
อ๋อ
นะ อาจารย์ อย่างที่บอกว่า ไอ้วงการลูกทุ่งก็มีแล้ว ผมอยากรู้ว่า เซอร์ไพรส์กว่านั้นมีไหม
เซอร์ไพรส์กว่านั้นเหรอ
อืม
อ๋อ อันนี้เซอร์ไพรส์พอป่ะ
อะไร ก็พูดมาสิก็พูดมาจะฟัง ไง
อยากฟังไหม
อยาก ผมสู้นะอาจารย์ ยังไงเนี่ย
คือแต่ก่อนเนี้ยอยู่ที่ห้องอัดเนี่ยมันช่วยไม่ได้ที่เราจะต้องแบบ ทำงานให้กับทุกคนที่อยากให้เราทำให้
มันก็รับจ้างแหละพูดง่ายๆ
ใช่เขาก็จะเรียกว่า อาจารย์มือเบสอาจารย์มือกลองอาจารย์มือนู้นมือนี้เขาจะเรียกอยากให้คนนู้นทำคนนี้ตีคนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็มีอยู่ช่วงหนึ่งผมได้ทำงานกับ พี่หนุ่มภูไทย พี่หนุ่มภูไทยเป็นคนที่ทำดนตรีพวกหมอลำพวกอะไรเนี่ยเยอะแยะมาก
อืม
เยอะแยะมากผมก็ได้มีโอกาสคือ เพลงสุดท้ายเลยที่เล่นหมอลำในห้องอัดคือเพลง โบลักสีดำ
ฮะ
ใช่ครับ นั่นคือเพลงสุดท้ายเลย ฮะ
ของพี่นางสิริพรอำไพพงษ์เนี่ยฮะโอ้เพลงนี้ฮิตอมตะทั่วบ้านทั่วเมืองถึงทุกวันนี้เลยฮะนั่นคืออาจารย์
ใช่ใช่ใช่ ฮะ ทำเยอะทำเยอะมากใช่ครับเยอะเยอะมากแต่ก็
บอกครับ
โอ๊ย
อาจารย์เห็นบอกครับ
เอ้าตัวโปรเซอร์เขาบอก
ผมสิฟ้อนใจเลยได้ขันห้องขันเรียกเนี่ย
ย้อนไทยเราแล้วเนาะ
ผม แม่นอีบ่ครับเนี่ย
ไอ้หลีครับ
มันมีที่มาที่ไปยังไง
คือสิริพร กับ พี่สาธิตทองจันทร์
อ๋อนี่หมอลำพี่สิริพรคือหมอลำฝ่ายยิง
สิริพรสาธิตทองจันทร์นี่เขาจะมาคู่กัน ไฟ
ใช่ใช่เขาต้องเรียกอย่างนี้
ไฟหญิงไฟหญิงไฟหญิง
คนอีสานจะเรียกนี้หมอลำฝ่ายยิง
อ่า
หมอลำฝ่ายไส้
สาธิต สาธิตทองจันทร์
สาธิตทองจันทร์ดังมากสาธิตทองจันทร์
สองคนที่จะมาคู่กันแล้วก็เกือบจะทุกชุดผมจะต้องเล่นให้เขาเกือบจะทุกชุดแต่ว่าจำได้ว่า
เอ๊ะพี่ สาธิตนี่ก่อนไหนดังนะของเราเนี่ย
ตามใจแม่เจ้าเทลาบ่แม่นบ่เสลิมพลนะมาเสลิมพลอันนั้นผมก็เล่นนะครับ
โมเมอันนั้น เฉลิมพล เฉลิมพลด้วยเหรอ
เอาเสลิมพลกับปกตินะครับ
ว่าอาจารย์ไปหากินลาบไปเถอะ
แบ่งกับเขาเถิดน้อง นั่นแหละ นี่
โอ้โห
แค่นี้ไม่
สุดจริงๆ โอ้โหยัง
อยู่ก่อนเดี๋ยวสิ
แขกรับเชิญ เป็นคนกรุงเทพครับแขกรับเชิญอีกคนนึงเขาฟังไม่รู้เรื่องไงกูจะกลับแล้วกูมางานหมอลำบอกว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวคุณรอวงพอใจเย็นๆแป๊บนึง อาจารย์
ทำเยอะครับทำเยอะ จินตลาก็อัด แตงโมลูกโตเบลอนะเนี่ย
โอ้ตายแล้ว
นี่อันนี้ผมเลย
ขอรับข่าวทีไหม
แตงโมแตงโมแตงโม
แตงโมโอ้
เนี่ยอันนี้ก็ผม
แตงโม ลูกของผมมันว่านะ เนี่ยเพลงนี้มา
ใช่
อาจารย์เนี่ย
ใช่
โอ้โหสุดยอดจริงๆ
ทำสนุกสนุกสนุกมาก
มีอะไรอาจารย์ไม่ทำบ้าง เนี่ยผมถึงต้อง
เฮ้ยแต่งานนี่
เอาแกมาเล่าให้ฟังไงเนี่ยว่าเป็นยังไง
งานเมทัลก็ทำนะแต่ทำอินดี้มันเป็นอินดี้แต่เมทัลตอนนั้นมันเป็นแบบ trig ใช้กลองของไฟฟ้าคือในมัน
เพราะว่าต้องการความชัดเจน
จะอยู่ ในยุคที่แบบว่าอยากจะให้เสียงนี่มันออกมาแบบดีๆ
อ่
ไม่อยากให้เป็น
ใช่ใช่เพราะการ
อะคูสติก
เมื่อก่อนหลายคนจะรู้ว่าถ้าสมัยก่อนการ miking การจ่อไมค์การระบบต่างๆมันไม่ดีเหมือนสมัยนี้
ใช่จะลำบาก ก็ทำ
ใช้กลองไฟฟ้าดีกว่าอะไรเงี้ยนะ
ศิลปิน ใช่ครับใช้ trig กับแต่ก่อนก็มีกลองคาซิโอเก่าๆอยู่พังจะพังไม่พังแหละ
โอ้ทำให้ใครทำให้ใครตอนนั้น
ก็ทำให้เขา
วงอะไรวงจำชื่อวงได้ไหม
ผมจำชื่อไม่ได้แต่เป็นศิลปินอยู่ที่เชียงใหม่อยู่เชียงใหม่
โอ้ ประสบการณ์เยอะจริง
ตอนนี้ป่านนี้คงตายกันหมดแล้วล่ะ ใจเย็นครับ อ๋อเหรอ
อย่า
มันคงเลิกกันแล้วคงเลิกเล่นกันแล้ว
ทำไม อยู่ดีๆไปแช่งเขาก็อาจ จะรวยไปแล้วก็ได้แล้วทีนี้โอ้อาจารย์ เดี๋ยวขอกินน้ำทีเอาน้ำไปไหนวะ
โอ้เหนื่อย
อาจารย์ นั่นแสดงว่า อาจารย์กำลังจะบอกว่าการเป็นนักดนตรีเนี่ยมันต้องมีความหลากหลายในการเล่นหรือว่า ถ้าอยู่ฟังอาจารย์นะคือเฮ้ย เมทัลกูก็เล่นเพราะกูอยากคือแสดงว่าเป็นคนต้องใฝ่รู้ในเรื่องดนตรี ในหลายๆแนว
ก็ เราเป็นนักดนตรีอ่ะทำไมเราต้องเล่นดนตรีอยู่
หรือเอาตรงๆว่าเขาจ้างมาเอาเงินให้กูก็เอาหรือเกี่ยว
ไม่ทำไมต้องไปตีกรอบตัวเอง ก็ด้วย
ก็ด้วย
ก็ส่วนนั้นก็ด้วยเราก็ไม่ควรจะตีกรอบให้ตัวเองไหม เราควรจะคือ เขาอยากให้ทำอะไรก็ ทำให้มันดีที่สุด ใช่ไหมแต่ถ้ามันไม่ดีเราก็ต้องยอมรับว่าในสิ่งตรงนั้นเรายังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่
แต่มันก็เป็นประสบการณ์
อย่างงานของ โอ้ยมีอีกหลายคนของคุณนอผมก็เคยเล่นให้
โอ้โห
แต่ว่าไม่ใช่พรนะครับเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งของเขาร้อยวงอ่ะร้อยประมาณร้อยวงอ่ะนออ่ะ
โอ้เจ๋งมากเลย ถ้างั้นก็
ผมเสียวตอนมันมาไม่ มันจะเผาผม
อ๋อ เดี๋ยวได้เจอของดีแน่เพราะฉะนั้นแต่อาจารย์เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วว่า พวกเราเซอร์ไพรส์กันนะในห้องส่งนี่หลายๆผมว่าเพื่อนๆหลายคนก็เซอร์ไพรส์กันว่า
นะ
นี่คืออาจารย์เป็นคนจัดการใช่ไหมเพลงเนี้ยเพลง
หลายคน
โบลักสีดำนะ
โบลักสีดำครับ
อาจารย์ยาวให้ผมฟังสักรอบนะ อาจารย์
เงา ขยายความ
โอเค
เงา
เดี๋ยวแปลนิดนึงอาจารย์ยาวให้ผมฟังสักรอบนะอาจารย์ครับ ใส่แบบเล่นให้ผมดูสักรอบที่เป็นบุญตาหน่อย
เงานี่คือเล่น
ยาวเลย ใส่เลยไงหมดเลย
หมดเลย
โบลักสีดำครับอาจารย์เล็กทีโบน
ทำไมถ้าค่อยกูเดินเข้าเดินออกวะเนี่ย
ได้เข้าออกอีกหลายรอบ
อ้าวมาพี่
วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเทียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมัน พิรม มีของขวัญให้มา เป็นผ้าเช็ดหน้า กับโบผูกผม ที่ผูกโบให้น้อง ตามองว่าสวยคำชม น้องอายหน้าแดงนั่งก้ม หลบสายตาคมเมื่อพี่จ้องมอง จากงานวันออกพรรษา ผ่านมาสีหน้าไม่พอง สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้าและลืมดอกฟักทอง ไม่หัน มาเลี้ยวเกี่ยวข้อง โบผูกใจน้องเป็นโบรักสีดำ ลืมคำมันละสัญญาบอกว่าลืมคำมันละสัญญาบอกว่าออกพรรษานั้นแล้วสิขอละน้องแต่งงานขึ้นสู่บ้านสิขอแต่งไปเอาหัวสำเนาสำนวนนวลนวลฟังแล้วเสียงยังแววละติดหูน้องอยู่เสียงยังแววละติดหูน้องอยู่ตอนที่บอกให้หูเป็นวันน้องเสียใจผูกรักไว้ด้วยโบรักสีดำเลยบ่จดจำเอาละใส่ใจใส่นั้น ถึงวันนัดหมายแต่งงานเลยไม่เห็นหน้าเหมือนว่าความฝัน แต่มองหนุ่มใน ก็ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้น มีหนุ่มเข้ามาติดพันแต่ว่าฉันไม่อยากละสายตา ว่าน้อง ที่จริงไม่ใช่ดอกนะ ด้วยใจฉัน รักมันไม่เสื่อมศรัทธา ยังจำและคำมั่นสัญญาภาพที่ว่านี้ยังจดจำมองโบผมเป็นปมโบสีชมพู แต่โบผูกใจหนู ทำไมล่ะเป็นโบสีดำผูกไม่มีทางแก้ รักแท้แต่เขาไม่จำเพียงครึ่งข้อคำของสัญญายังหาไม่เจอ คนค่อยก็ละเมอหาว่าเวคนค่อยก็ละเมอหาว่าเว ผูกใจเด้บัดยามคิดหอดหน้าสิไปละทาอายุใส นอนบ่ได้ไอ้รักมันทิ่มน้ำตารินตกหัวละบ่อยน้อยจากเดือน จากเดือนเลื่อนไปปีสิ้นปีก็ไม่มีความหวัง อักษรรักปากผ้าเช็ดหน้าก็ยัง รูปหัวใจปากกลางหัวใจคู่อยู่ชั้น บอกปากจากเขาแต่เราว่ารักหมดใจ แต่ทำไม ใจเขาไปรักคนอื่นโบผูกผม ถ้าเช็ดหน้าน้องก็ส่งคืนเอาไปให้หญิงคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมาสน ถ้าคนความเจ็บความช้ำถ้าคนมีความเจ็บความช้ำบ่รักที่ดำทำน้องมองมนฟังกันทนหลอกลวงเกียงเสียงว่าอูบ่เจ็บช้ำน้องมันซ้ำคนซ้อนบ่จอยรักเขาลงคอยหัวใจ
โอ้ยจวดจวดไอ้นี่อาจารย์
โอ้ย ยาวนะ
จวดมากเลย
เออ ยาวยาวยาว
โอ้ถ้าเล่นอีกเพลงนึงนี่ผมไปน็อตตีกันหน้าเวทีแน่เลย
แต่ว่า เสียเซลล์มากเลย
ทำไมครับอาจารย์
ความเป็นหมอลำหายไป
อ๋อ
มันมาอยู่กรุงเทพโดนแล้ว
ไว้
โดนอะไรครับโดนอะไรครับ
โดน อะไร
โดนอะไรครับ
โดนไปหลายอย่าง
ขยายความหน่อยโดนนี่คืออะไรโดน
นานมากแล้ว
อ๋อ
อาจารย์เชือกรองเท้าหลุดครับ
เออ
นี่ขนาดเชือกรองเท้าหลุดนะ
อ๋อเหรอ มันเกี่ยว ไม่ใช่ มันเป็นยังไงมันจะสองกระเดื่องเลยใช่ไหมเมื่อกี้ถ้า
ถ้าไม่หลุดนี่ไปแล้วตรึดแล้ว
โอ้โห แหม อาจารย์ นี่ผมจะอย่างนี้
จริงๆผมก็เป็นคนสนุกคนตลกคุยพูดจากัน
รู้ผมรู้เลยแหละ
รู้นะ
รู้
เราเคย โอ้ยหลายครั้งที่เราอยู่ด้วยกัน
ใครดูไม่ออกบ้างวะเนี่ย
หลายแมตช์ครับ
หลายแมตช์หลายแมตช์หลายแมตช์เราเคยไปนี่ไปเวิร์กช็อปด้วยกันเมื่อประมาณสัก10
แล้วแบบ
ปีแล้วเนาะ
10 ปีแล้วปี 53
ปี เล็กใหญ่
โอ้โคตรมันเลยแล้วนั่นอ่ะ
เวิร์กช็อปครับ
ทำไมครับ
พวกเราไม่เคยซีเรียสเลยเราซีเรียสเรื่องหลังเวิร์กช็อป
ยังไงครับ
ไปไสไอ้ไปกินไสไปกินไสนี่ ชวนดื่มอย่างเดียวเลย
คือแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ร้านไหนปิดดึกเพราะว่าคือผมเป็นคนชอบดื่มน้ำชา
ไป อ๋อชาจีนชาจีน
เช่า
ชาจีนชาจีน
ทางเช่าดีนะ ร้านไหนปิดดึกดึกไปกินกัน ก็อาจารย์ก็อยู่กับผมมาแหละ เอ้ยอย่าพูดทำไมวะโอ้โห
คือจะห้ามมันก็ไม่ได้อะ
เออเออเออ
มาอยู่ด้วยกันแหละ
แล้วก็เฮ
มาอยู่ด้วยกัน
อาจารย์อายุเยอะกว่าผมมากนะอาจารย์เอาย้อนไปตอนนั้น ไม่ใช่
กูกลับได้ไหม
ยัง เดี๋ยวจะบอกว่า
นี่มันหลายรอบไปเนี่ย
ยังนะยัง ไม่จะบอกว่าจะถามเขาว่า แกก็เขาเลยทำกิจกรรมอะไรที่มัน กับเราได้กินดื่มยาวๆตีกลองอะไรคือ ต้องบอกว่าผมจะบอกว่าอาจารย์เป็นเด็กแนวคนหนึ่งเลย ผมจะบอกว่าถ้าผมอายุเท่าอาจารย์ตอนนี้นะ ผมจะตีไหวหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
โอ้ยมันไม่แน่หรอก
อาจารย์ฟิตอยู่เลยผมจะบอกว่าอาจารย์ฟิตอยู่
จริงๆแล้วแต่ก่อนเนี่ยกับ ช่วงถ้านับถอยหลังไปประมาณสัก 10กว่าปีอ่ะ
อืมอืม อืม
ก็ไม่เคยสนใจดูแลตัวเองเหมือนกัน
ผมมีเรื่องย้อนหลังอะไรเยอะเอาอย่างนี้
ก็ดื่ม